สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์จ้ะ ตอนนี้ก็กำลังทำกับข้าวอยู่นะคะ ทำให้น้องๆค่ะน้องๆกำลังรออยู่นะคะผลนะเด้อ โอ้นั่งรอก่อน ฮะ รอก่อนนะลูกทำกับข้าวให้มาจ้ะ รอก่อนนะใจลอยนะเดี๋ยวได้กินนะคะ รอก่อนรอก่อนลูก ข้าวให้มากับปานให้คนนะจ้ะ ข้าวผัดจ้ะผัดใส่ไก่แล้วก็ใส่ไข่จ้า แม่ใส่น้ำมันหอยก่อนลูกใส่น้ำมันหอย ไม่ต้องใส่มากค่ะหมาเขาบริมักคือเฮาจ้ะ เพิ่มพลังงานนิดนึง น้ำตาลไปจักหน่อยค่ะให้เขามีรสชาตินะคะ หมาเขาก็กินจังเฮาคือกันจ้า ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่น้อยเดียวพอ เนาะ บ้านนี้เขากินข้าวไม่เยอะ สิแซ่บปะเนาะเพราะว่าเด้ลูกนะ โอ้ยมันเปียกจะหน่อยลูกเอ้ย กินไปสิละเนาะให้มันเย็นก่อนแล้วก็กินนะลูกเนาะ ทำกับข้าวให้สมุนจ้าพุ่นน่ะทาแล้ว รอแล้ว แม่เมื่อไรจะเสร็จพุ่นมาได้น่ะเนาะ รอก่อนนะลูกนะรอก่อนนะ โอ้ยถ่าถ่าแม่ <laughs> จะสี่ค่ะแต่ให้กับเขาปุ๊บคนสินั่งถ่าละ นั่งถ่าแล้วเด้อ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วลูก เดี๋ยวก็ได้กินแล้วโอ้ เอาแล้วลูก ปกติจะผัดแห้งมันไม่มันคือเปียกใส่ไข่มันเลยเปียกเนาะ เอานิดนึง กินเบิดอยู่บ่เนี่ยสี่โตเนี่ยเพิ่นกินบ่ค่อยหลายจ้ะ เพราะกลางเว้นกับมาดามก็เลี้ยง ขนมเลี้ยงหยังสินะ กินเด้อ อืมนี่ รสชาติอร่อยอร่อยคนเนี่ยกินได้นะจ๊ะเด้อ แต่ว่า เมื่อกี้มาดามกินทอดไข่มาเนี่ยกิน มากินข้าวผัดไก่ข้าวผัดไก่ใส่ไข่แต่ไม่ได้ใส่ผักจ้ะนั่นเพื่อกันถ้าใส่ผักเราต้องหั่นแบบละเอียดละเอียดให้เพิ่นนะจ๊ะ วันนี้คือมีแต่หัวหอมเลยไม่ได้ใส่ รอกินนะคะให้เย็นๆก่อนนะลูกนะ ให้เย็นๆก่อนเด้อจังกิน มาเด้อบาดนี้กินข้าว นี่ค่ะ มาลูกมาเอาไหนครบยังอยู่ข้างในอีกหนึ่งตัว มาลูกมาแล้วออกมา เร็ว มากินข้าวกินข้าวแล้ว กินให้เบิดเด้อหลายขนาดเลยนี่ นี่เลยค่ะ เอากินลูกมา มีแต่เนื้อเด้อนี่ ป่านนี้ก็บ่อยากกินข้าวอยู่แม่เฮ็ดให้อย่างดีเลยนี่ แล้วกินแล้ว กับข้าวแซ่บๆ กินแล้วค่ะเชิญค่ะ คุณด็อกคุณด็อกเชิญค่ะ เลือกกินจ้ะ กินเลยเด้อกินเลยเด้อแมวคือบ่กิน ทำไมหนูไม่กินล่ะลูกกินสิปะ เอาเนี่ยบ่กินพี่น้องโอ้ย พอแห้งเพิ่นสิกินลีลาคือหยังนี่ บ่กินก็บ่มีให้กินเด้อเด้อค่ะเด้อ ผัดอกไก่นะจ๊ะ ข้าวผัด ข้าวผัดไก่ใส่ไข่ จักหน่อยพุ่นแหละ เพิ่นมักแบบว่าส่วนมากที่แบบว่า เฮาเฮ็ดกับข้าวให้แล้วบ่กินถ้าเฮาป้อนจังกินน่ะ เดใส่ปากสินะหลังๆมาดามบ่ค่อยเดใส่ปากเพิ่นบ่ค่อยป้อน เพิ่นก็เฮ็ดลีลาเห็นว่าเฮาบ่ป้อนอีหลี จังกินจ้ะพี่น้องขา เลือกกินคือหยังแมวก็เลือกกินซุมื้อนี้บ่บ่สมกับว่าแมวโพงเด้อแมวแมวป่าหรือว่าแมวเขาจังไดล่ะ มาแต่ป่าแต่เขาเพิ่นเด้อนี่มาจอบมาจอบไปจอบมาก็เลยเลี้ยงเพิ่นไว้แมวโพงตัวนี้นะพวก โอ้ยแมวโพง <laughs> แมวผู้ใดเด้แมวโพงวะ มากินบ่ กินเด้อกินเด้อกินให้อิ่มนะลูกเด้อ บ่กินกับบ่จักคือกันเด้อ บ่ได้กินเด้อจ้ะเด้อ อือหือ กับข้าวก็แซ่บอยู่นะ กินนะคะกินนะคะ เออบ่กินนะก็บ่แซ่บบ่อิ่มเด้อบ่กินน่ะนะ แมวบ่กินบ่ เพิ่นเที่ยวแต่กินอันอาหารเม็ดจ้ะ เนี่ย ท้องบักใหญ่ปานท้องแล้วนี่นะ หมาไอ้แมวเพิ่นก็ได้ กินเด้อกินให้อิ่มลูก คลิปนี้มาดามขออนุญาตจบสำนีแล้วจ้ะเด้ออยู่ดีไม่แห้งนะคะสวัสดีนะคะ <laughs>